Dream come true。生命は一生コラボスタート。を合わせよう。 Dream come true。
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่ในเกม Honkai Star Rail กันนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราจะมาไกด์รีวิว MC พาดใหม่กันเนาะก็คือ MC ประสานหรือว่า MC จินตภาพฮะเรียกได้ว่าเป็น MC ที่มี damage หนักมาก และก็มีการเปิดฮะเรียกได้ว่า meta ใหม่ meta break ฮะเรียกว่า super break หรือว่าสุดยอดการทำลายก็ว่าได้ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาไกด์ skill ของ MC พาดใหม่ทั้งหมดเลยฮะ เรื่องการทำงาน skill เป็นยังไง และก็ในส่วนของ meta ใหม่เรื่องของการ break super break เนี่ยมันเป็นยังไงมันโหดหรือเปล่า คลิปนี้จะมีการไกด์ให้ทั้งหมดเลย รวมไปถึงแนวทางการปั้นทีม การจัดทีม การปั้นตัวละคร ใส่ light cone อันไหนใส่ relic แบบไหนดี คลิปนี้คลิปเดียวครบจบอย่างแน่นอนฮะ และก็สุดท้ายจะมีการสรุปให้ด้วย ว่าสุดท้ายแล้ว MC พาดใหม่อันนี้ คุ้มค่าน่าปั้นแค่ไหนนะฮะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ผมก็ขอฝากร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกม Genshin Impact และเกม Star Rail ให้กับเพื่อนๆด้วย ID Password หรือว่า UID ได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะ และก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปเติมได้ด้วยตัวเองผ่านทางเว็บไซต์ ที่มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนฮะ และที่สำคัญร้านได้มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีการ refund อย่างแน่นอน ลิงก์อยู่ที่คำอธิบายล่างคลิปนี้แล้วนะฮะสำหรับใครที่ตามหา ID โลราคาคุ้มค่าโดนใจ วันนี้ผมขอแนะนำร้านปักกิติโล ทางร้านมี ID ให้เลือกมากมาย ทั้งเกม Genshin Impact และเกม Star Rail โดยเพื่อนๆสามารถเช็ครายละเอียด ID ได้ตามภาพตรงนี้เลยฮะ และก็ที่สำคัญทางร้านเนี่ยมีรับประกัน ID ให้กับเพื่อนๆฮะสูงถึง 999 วันกันเลยทีเดียวเนาะ และก็วิธีการสั่งซื้อนั้นมีความสะดวกรวดเร็ว และก็ง่ายดายมากฮะเพื่อนๆสามารถทำรายการเองผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะฮะผมได้แปะลิงก์ในคำอธิบายล่างคลิปนี้แล้วนะฮะสำหรับก่อนอื่นเลยนะฮะผมพามาดูกันที่ skill และความสามารถของ MC ประสานก่อนเลย เริ่มกันที่การโจมตีปกตินะฮะ การโจมตีปกติตรงนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลย เป็นการโจมตีสร้าง damage จินตภาพ ตัวคูณก็ตาม ATK เนาะ แล้วก็ต่อไปที่ skill ต่อสู้ฮะ อันนี้ก็เหมือนกันเลย เป็นการสร้าง damage จินตภาพแรงตามค่า ATK แกนสู้ที่เราเลือกเนี่ย1ตัวด้วยกัน แล้วก็จะมีการฮะสุ่มสร้าง damage เพิ่มเติมอีก 4 ครั้ง ตัวคูณก็ตาม ATK เหมือนกันเลยฮะ ซึ่งตรงนี้จะมีความพิเศษฮะเลยก็คือจะมี test เสริมด้วย เมื่อเราปล่อย skill ต่อสู้นะฮะ damage ในครั้งแรกจะลดทอนความทนทานหรือว่าลดทอนค่าเกราะของ monster ฮะเพิ่มขึ้นอีก 100% ทำให้ท่านี้ช่วยเบรกได้ดีมากๆนะฮะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นทางด้านของพรสวรรค์นะครับพรสวรรค์ของ MC เนี่ยค่อนข้างดีมากเลย เมื่อมีซูในเป้าหมายฮะถูกทำลายจุดอ่อน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นใครเบรกก็ได้ฮะทุกคนในทีมเลยขอแค่มีซูเนี่ยถูกทำลายเกราะหรือว่าจุดอ่อนลงไปฮะตัวของ MC ผ่านนี้จะได้ฟื้นฟูพลังงานทันทีเลยนะฮะ10 หน่วยด้วยกันเรียกได้ว่าช่วยเรื่องพลังงานได้ดีมากๆเลยเนาะแล้วก็ต่อไปจะเป็น skill ท่าไม้ตายของ MC ประสานนะครับเรียกว่าเป็น skill ทีเด็ดเลย skill หลักเลยก็ว่าได้ฮะ skill นี้เราใช้งานท่าไม้ตายแล้วจะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ Team Dance ให้กับปาร์ตี้ฝ่ายเราทั้งหมดเลยเป็นเวลา 3 turn ในการ แล้วก็ turn ตรงนี้เนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆทีละ turn ฮะเมื่อหนึ่ง turn ของตัว MC ประสานเองเนาะก็เช็คเลยจะเป็น stack 3 อันที่อยู่หน้ารูปตัวละครล่างซ้ายตรงนี้ เมื่อลดหมดก็ ulti ก็จะหายไป buff ก็จะหมดไปอะไรประมาณนี้ฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีตัวของ buff ฮะ Team Dance อยู่นะฮะเอฟเฟกต์ทำลายล้างของฝ่ายเราทั้งหมดเลยเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 30% ฮะและถ้าเกิดว่าเราโจมตีศัตรูที่ติดเบรกแล้วหรือว่าทำลายจุดอ่อนไปแล้วฮะมันล้มอยู่แบบนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนฮะค่าลดทอนของเบรกเกาะตรงนี้เนี่ยการโจมตีครั้งนี้ไปเป็น damage ฮะสุดยอดทำลายล้าง 1 ครั้งด้วยกันก็จะเป็น damage ที่ขึ้นมาฮะแล้วก็มีตัวอักษรเขียนว่าสุดยอดทำลายล้างหรือว่า super break ประมาณนี้ ซึ่ง damage ตรงนี้ฮะจะแรงจากค่าเลเวลของตัวละคร ค่า break effect ฮะยิ่งเยอะก็ยิ่งแรง แล้วก็จะเป็นค่าลดทอนความทนทานของเกราะของการโจมตีครั้งนั้นฮะ และก็สุดท้ายค่าความต้านทานหรือว่าพลังป้องกันของศัตรูก็มีผลกับ damage ด้วยใครอยากให้ตัวของ super break มันแรงเนี่ยก็อัดเลเวลให้เต็ม break effect เยอะๆไปเลย แล้วก็ใช้ท่าที่มีการเบรกเกราะเยอะที่สุดฮะหรือว่าจะใช้การลดต้านทานลดป้องกันของศัตรูอันนี้ก็มีผลเหมือนกัน นอกเหนือจากนี้ไม่ได้มีผลทำให้มันแรงขึ้นเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ฮะจะมี test ช่วยเหลืออีก 2 test มาช่วยด้วยเหมือนกัน ก็คือหลังจากเราเนี่ยทำการเบรกจุดอ่อนเรียบร้อยแล้ว จะมีการหน่วง action ศัตรูเพิ่มขึ้นอีก 30% ทำให้เราฮะมีโอกาสที่จะซ้ำ monster ได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็อีกหนึ่ง test อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันฮะ หากมีศัตรูเป้าหมายในการต่อสู้ 5 ตัว 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัว 1 ตัวลดหลั่งกันลงมาฮะ damage ยอดทำลายล้างที่เกิดจากเอฟเฟกต์ Team Dance ฮะจะเพิ่มขึ้น 20% ไปถึง 60% กันเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็สุดท้ายกับตัวเทคนิคนะฮะเมื่อกดแล้วจะเพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้างของฝั่งเรา 30% เป็นเวลา 2 turn เนาะเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปลองตอนใช้งานจริงลงทีมจริงๆฮะว่าตัวของ MC ในทีม Super Break เนี่ยมันน่าปั้นมันโหดมากน้อยแค่ไหนนะฮะก็ตามนี้เลย ผมเอาลงทีมนะฮะทีมหลักเลยของตัว MC ปราสาทเนี่ยเราจะเป็นต้องหาตัวละครที่เบรกเกรงๆมีค่าเบรกเยอะเข้ามารวมทีมจะเล่นได้ง่ายมากหนึ่งตัวละครเลยที่ผมมองว่าสำคัญมากแนะนำว่าให้มีแล้วจะเล่นได้ง่ายแล้วก็แรงมากฮะก็คือตัวของหลวนเหมยเนาะถ้าเกิดว่าเรามีเหมยนะฮะเหมยเนี่ยช่วยในการ buff ต่างๆด้วย แล้วก็ทำให้เราสามารถเบรกเกราะศัตรูได้มากยิ่งขึ้นด้วย เราเนี่ยจะเบรกได้ง่าย damage แล้วก็จะเยอะด้วยนะฮะรวมไปถึง ulti ของเหมยเนี่ยทำให้เราฮะยืดระยะเวลาของเบรกศัตรูไปได้อีกหนึ่ง turn ด้วยทำให้ เรามีโอกาสได้ซ้ำมอนมากยิ่งขึ้น ตีใส่มอนมากยิ่งขึ้น damage แล้วก็จะเยอะมากด้วย เพราะแล้ว MC ประสานคู่กับเหมยฮะค่อนข้างสำคัญมากอีก 2 ตัวละครมันเพื่อนเนี่ยใช้ตัวละครอะไรก็ได้แล้วแต่เลยฮะขอแค่ปั้นเบรกมาได้เยอะอัดไปค่าเบรกอย่างเดียวอัพเลเวลมาเท่านี้ฮะผมมองว่ามันแรงหมดแล้วอยู่ที่ว่า monster เนี่ยแพ้ธาตุอะไรด้วยก็เอาตรงธาตุนั้นปั้นเบรกมา ผมมองว่าก็เล่นได้แล้วนะฮะซึ่งตรงนี้เวลาเล่นจริงนะฮะก็ตามภาพที่เห็นเลย เราจะพยายามเน้นฮะเบรกใส่ศัตรูเบรกใส่ monster ให้ monster ล้มฮะพอ monster ล้มแล้วก็เหมือนเดิมเลยเราก็ยัด skill เลยฮะใส่ monster พยายามใช้งาน skill ที่มีค่าเบรกที่เยอะเนาะมันก็จะยิ่งแรงไปฮะสู้ก็โดนทีหนึ่งฮะซูเปอร์ทำลายล้างใครปั้นมาสุดๆนะฮะค่าเบรกเยอะก็โดนทีนี่ขึ้นแสนเลยแสนหนึ่งแสนกว่า ถ้าเกิดว่าตัวละครไหนปั้นเบรกมาเยอะก็หลักหมื่นอยู่นะฮะ30,000 40,000ก็ยังคงถือว่าแรงมากๆอยู่ดีนะฮะตรงนี้ และเราเนี่ยสามารถตีใส่ monster ได้เรื่อยๆฮะถ้าเกิดว่าเรา speed เยอะพอ monster เนี่ยเวลาโดนเบรกแล้วก็จะหน่วง action ไปอีก และถ้าเกิดว่าเรามีตัวของเหมยฮะก็โดนเลือก action ไปอีกฮะทำให้เราเนี่ยโจมตีใส่มอนได้รัวเลย บางทีเนี่ยใครปั้นมาดีๆใครปั้นมาสุดนะฮะแค่ล้มเดียว monster โดนลุมกระทืบเนี่ยคือตายหมดเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่า super break เนี่ยมันแรงมากแถมปั้นง่ายด้วย เราปั้นแค่เลเวลปั้นแค่ค่าเบรกแค่นี้ก็ถือว่าแรงแบบนี้แล้วนะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมจะพามาดูแนวทางการปั้นตัวละครอื่นๆในทีมที่เอาไว้กับ MC ประสานนะฮะว่าปั้นแบบไหนเนาะซึ่งตัวของหลวนเหมยเนี่ยก็คือปั้นตามปกติของตัวละครหลวนเหมยได้เลย ส่วนตัวละครอีก 2 ตัวที่เหลือฮะเราจะเน้นไปที่ค่า break effect ฮะเราอัพค่า break effect หรือว่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ เท่าที่ตัวละครจะทำได้ฮะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละครเซียวอี้ก็ได้ตัวละครอะไรก็ได้ฮะที่เอามาลงในตำแหน่งนี้ ก็ขอแค่ว่าอัดเอฟเฟกต์ทำลายล้างเยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้เลย ส่วนของ Light Cone อันนี้เนี่ยไม่ได้ซีเรียสอะไรเป็นพิเศษฮะถ้าตัวละครตัวนั้น หรือว่าผลัดนั้นมี Light Cone ที่บวกเอฟเฟกต์ทำลายล้างได้ก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ในส่วนของ test ผมมองว่าถ้าเกิดเราเล่นสายนี้จริงๆ ไม่จำเป็นต้องอัพ skill เลยฮะอย่างเมื่อกี้นี้ที่เอาไปเล่นฮะเซียวอี้ผมก็ไม่อัพ skill เลย มีแค่กลุ่มดาวเอรอนที่บวกเท่านั้น เราเน้นอัพแค่เอฟเฟกต์ทำลายล้าง ถ้าเกิดมี หรือว่าตัวละครที่มีเลือดตรงนี้ก็เอาไว้กันตายก็ได้ ที่เหลือก็ไม่จำเป็นต้องอัพเลยเนาะสำหรับในส่วนของ relic ก็เหมือนกันเลย เราเน้นไปที่เอฟเฟกต์ทำลายล้างเยอะที่สุดฮะสองเซต relic 2ชิ้นและ 4 ชิ้นก็บวกเอฟเฟกต์ทำลายล้างทั้งหมดเลยนะฮะออฟรองข้างในรองเท้าสำคัญมากเลยต้องเป็นรองเท้า speed นะ เราจะได้ action บ่อยๆมาตี แล้วก็ได้เบรกบ่อยๆนั่นเองเนาะแล้วก็เสื้อเนี่ยอันนี้คือแล้วแต่เลยฮะจะเป็นตัวละครไหนใส่ตัวละครอะไรก็ได้ ขอแค่เอฟเฟกต์ทำลายล้างเยอะๆออฟหลักจะเป็นป้องกันเป็น ATK เป็นเลือดก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราได้ป้องกันได้เลือดจะโอเคที่สุดถือว่าถ้าเกิดว่าใคร ไม่ได้ป้องกันในเลือดเป็นค่าอื่นๆ แต่ว่ามี break effect เยอะในออฟรองก็ใช้ได้นะฮะ อันนี้ก็มันเคยลูกแก้วลูกแก้วในตรงนี้อะไรก็ได้เช่นเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องเป็น damage ธาตุก็ได้ ถ้าไม่ตรงก็ได้อะไรก็ได้ ขอแค่ออฟรองเอฟเฟกต์ธรรมดาเยอะ อันนี้ก็คือใช้งานได้เลย แล้วก็สร้อยฮะไปทางของเอฟเฟกต์ธรรมดาเยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้ ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้กับแนวทางการปั้นตัวละครอื่นๆ ที่เอามาลงในตำแหน่งนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครมีตัวละคร healer อย่างเช่นลุงกาลาเกอร์ก็ปั้นแบบเดียวกันได้เลย ลุงแกเนี่ย heal แรงตามค่าเบรกอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็หัวข้อต่อไปตรงนี้ฮะแถมการเซ็นนอละการเรื่องแนวทางการเล่นตัวของ MC ประสานฮะเมื่อกี้ก็ได้เห็นตอนลงทีมจริงๆไปแล้ว แล้วแนวทางการเล่นล่ะการกด MC ประสานเนี่ยเราต้องเล่นแบบไหนนะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้ง่ายมากๆคือเราเนี่ยกดจ่าย skill ยับยับเลยฮะจ่าย skill ทุกครั้งที่เราเนี่ยสามารถจ่าย skill ได้ เพราะว่าตัวของ skill เรามีค่าเบรกที่เยอะมากๆ ถ้าเกิดว่าเราจ่าย skill ใส่มอนเราช่วยเบรกได้ค่อนข้างเยอะ ช่วย gen พลังงานได้ด้วยส่วนตรงนี้ แล้วสำคัญเลย ถ้าเกิดว่าเราฮะจ่าย skill ตอนที่เรามี super break แล้วมอนล้มแล้วเนี่ย มันจะได้ค่าเบรกที่แรงมากแล้วก็เยอะมาก ใครปั้นดีๆค่าเบรกเยอะสุดเนี่ยก็คือแสนกว่าแสน up ขึ้นสบายๆอย่างแน่นอนนะ ก็เชียร์ว่าให้กดจ่าย skill ทุกครั้งเมื่อถึง turn ของ MC ประสาน แล้วก็ตัว anti ฮะมันจะมีอยู่ที่ 3 turn เนาะพอแล้ว เราอาจจะไม่จำเป็นต้องรีบกดท่าไม้ตายก็ได้ไว้กดท่าไม้ตายตอนที่หมดแล้ว หรือว่าตอนเข้า turn เราจะค่อนข้างคุ้มค่ามากที่สุดนะเพราะถ้าเกิดเรากดก่อนเนี่ยพอมันเข้า turn เราเราก็โดนลดทันทีเลย 1 แต้มเนาะคร่าวๆจะประมาณนี้แต่หลักแล้วผมมองว่าพลังงานมัน gen ได้ค่อนข้างง่ายมากๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งข้อควรระวังสำคัญมากๆเลยในทีมของ MC ประสานเนี่ยเรื่องการจ่ายแต้ม skill เราจ่ายแต้ม skill ค่อนข้างเยอะ เรียกได้ว่าทุกครั้งเลยที่ตัวของ MC ประสานเราได้เล่นฮะเพราะฉะนั้นแล้วแต้ม skill จะค่อนข้างขาดเราก็ต้องจัดทีมให้มีตัวละครคอยปั่นแต้ม skill ด้วย หรือว่าตัวละครที่ใช้แต้ม skill มาเยอะจะเล่นได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะฮะเรามาถึงแนวทางการปั้นตัวของ MC ประสานกันแล้วฮะว่าเราจะปั้นยังไงดี ถ้าเกิดอยากเล่น Super Break ให้มันแรงๆนะฮะเราเริ่มที่ในส่วนของตัว LC หรือว่า Light Cone ก่อนเลยเนาะสำหรับในส่วนของ LC แท้ผมนะเชียร์ให้ใช้ LC ที่มีการบวกค่าเอฟเฟกต์ทำล้างเป็นหลักก่อนเลย อันดับหนึ่งฮะก็คือในส่วนของ LC ประจำตัวลวนเหมยนะฮะอันนี้คือดีมาก เพราะให้ค่า break effect ค่อนข้างเยอะเลย แถมกับเราใช้งานไม้ตายนะฮะมันจะมีในส่วนของการช่วย gen แต้มด้วย แล้วก็มีการช่วยเรื่องพลังงานด้วย อันนี้คือดีมาก แล้วก็เหมาะมาก ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใช้กับลวนเหมยก็ให้ตัว MC ใช้ได้ หรือใครให้ตัวของลวนเหมยใช้ไปแล้ว MC ก็ใช้อันนี้เลย เป็น Memory of the Past อันนี้ก็ดีมาก ใครที่มีขัดเต็มขัด 5 นะฮะวางซ้อน 5 เอฟเฟกต์ทำลายล้างได้มา 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย และก็มีช่วยเรื่องการ gen พลังงานด้วย อันนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆ เช่นเดียวกันเนาะ ส่วนอันอื่นๆที่เหลือนะฮะ มันจะไม่ได้มีอันไหนที่บวกเอฟเฟกต์ทำลายล้างอีกแล้วนะฮะใครที่ขาดพลังงานก็จะเป็น Matching Clock ตรงนี้ก็ได้ ช่วยเรื่องพลังงานไปฮะ หรือว่าจะเล่น action เป็นแดนแดนอันนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะฮะ และก็ต่อไปเราดูกันที่แนวทางการปั้น relic กันบ้าง relic เซต4ชิ้นก่อนเลย ผมเชียร์เป็น 4 ชิ้นนี่ฮะ จะให้ค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้าง 16% และเกิดว่าเราฮะใช้งานท่าไม่ตาย ตรงนี้ก็ได้อีก 30% เป็นเวลา 2 turn ด้วย อันนี้เรียกว่าดีสุดและก็เหมาะที่สุดแล้วกับตัวของ MC นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครหา 4 ชิ้นนี้ไม่ได้ เราจะยำ2ชิ้น 2 ชิ้นเอฟเฟกต์ทำลายล้างถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกัน หรือว่าใครฮะใส่เป็น4ทำลายล้างอันเก่าตรงนี้ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ เอาเป็นว่าขอแค่อัดค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างเยอะที่สุดเท่าที่จะได้ แต่ว่าเซตนี้เนี่ยตอน ulti แล้วมันบวกเยอะสุดก็เชียร์เป็น 4 ชิ้นนี้นะฮะ แล้วก็ถัดไปในส่วนของประดับจักรวาลนะฮะผมเชียร์เป็นที่เซตนี้เลย เพราะเซตนี้เนี่ยให้ค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างค่อนข้างเยอะนะฮะได้ 16% ด้วย แล้วก็เมื่อ speed เราถึงเนี่ย 145 ได้อีก 20 ซึ่งตัวของ MC ประสานเนี่ยเราทำความเร็วได้ง่ายอยู่แล้วฮะ เพราะตัวละครเนี่ยพื้นฐานค่อนข้างเร็ว พอสมควรบวกทั้ง speed อีกก็ทำอีกนิดหน่อยฮะ เราถึง 145 ได้สบายๆอยู่แล้ว ก็เชียร์ฮะเป็นเซตนี้มากที่สุดเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของออฟหลักนะฮะช่องเสื้อผมมองว่าอันนี้เนี่ยใส่อะไรก็ได้ตามปกติ ถ้าเกิดว่าเรามีในส่วนของตัวละครการตายที่ปั้นมาดีปั้นมาโอเค ตรงนี้เนี่ยแล้วแต่เลยเสื้อมันจะไปลง ATK ลงสร้างสถานะลงโคลงเคอันนี้แล้วแต่ฮะขอแค่ออฟรองเป็นเอฟเฟกต์ทำล้างเยอะๆ บวกค่า speed อันนี้ ถือว่าโอเคใช้เลย หรือใครอยากหาดีๆหน่อยฮะก็เป็นเลือดหรือไม่ก็เป็น def อันนี้คือโอเคมากๆรองเท้า speed ฮะเท่านั้นเลย แล้วก็ออฟรองเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ทำล้างจะดีที่สุดนะฮะลูกแก้วเหมือนเดิมฮะอะไรก็ได้จะเป็นลูกแก้วจินตภาพ ลูกแก้วที่ธาตุอื่นก็ได้ฮะเป็น ATK เป็นอะไรได้หมดเลย ขอแค่ออฟรองเป็นเอฟเฟกต์ทำลายล้างกับ speed อะไรแบบนี้ฮะถือว่าโอเค หรือใครฮะอยากหาแบบดีเลยก็เลือดหรือไม่ก็ def ไว้กันตายเนาะคร่าวๆเป็นประมาณนี้ ส่วนสร้อยก็สร้อยทำลายล้างเท่านั้นฮะตัวของ MC ประสานไม่จำเป็นต้องใส่สร้อยฟื้นฟูพลังงาน เราเล่นจริงแล้ว เราใส่เอฟเฟกต์ทำลายล้างเนี่ยเราสามารถบน skill ulti ได้สบายๆอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่ ER นะฮะใส่เป็นทำลายล้างอัดสุดๆไปเลยเนาะและก็สำหรับออฟรองเม็ดอื่นๆนะฮะก็เน้นหาเอฟเฟกต์ทำลายล้างเป็นหลักก่อนเลย แล้วก็หา speed ด้วย เน้นแค่ 2 ค่านี้เท่านั้นไปเลยนะฮะแล้วก็ถัดมากับแนวทางการอัพ skill test ของตัว MC นะฮะผมเชียร์ให้อัพ skill ulti กับพรสวรรค์เป็นหลักฮะ ulti เนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่ามันจะบวกเนาะตัวของเอฟเฟกต์ทำลายล้างตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราอัพให้เต็มยิ่งอัพเยอะยิ่งแรงนะฮะแล้วก็พรสวรรค์สำคัญเหมือนกันเพราะตรงนี้จะช่วย gen พลังงานเราได้ฮะบางทีเนี่ยพลังงานเราขาดนิดหน่อยก็ต้องอัพพรสวรรค์ตรงนี้ช่วยเติมเต็มได้2 skill นี้อัพเต็มอัพสุดไปเลย ที่เหลือผมมองว่าถ้าเกิดเราเนี่ยเล่นเป็นสายเบรกอยู่แล้วไม่ได้มี crit อยู่แล้ว ไม่จำเป็นฮะ2 skill นี้ไม่จำเป็นเลยอัพแค่2 skill นี้ถือว่าเพียงพอแล้ว test รอบนอกพยายามอัพฮะตัวของเอฟเฟกต์ธรรมดาให้เต็มคราวนี้ผมมองว่าพอใช้มากๆแล้วนะฮะ และก็ในส่วนอีรอนนะฮะผมมีเพียงแค่อีรอนที่ 1 เท่านั้นตามที่เห็นไปเนาะใครที่เล่นเนื้อเรื่องไปแล้ว หรือว่าเก็บ map เยอะเนี่ยก็น่าจะได้ถึงสุดๆอยู่ที่ E5 นะ E6 ผมยังไม่ชัวร์ว่ามีคนได้หรือยังหรือว่าหาจากไหน หรือว่าอาจจะได้ E6 ครบแล้วก็เอามาแชร์มาบอกกันได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เล่นฮะในคลิปที่เห็นก็คือเป็นตัวของ MC เพียงแค่อีรอนที่ 1 เท่านั้นนะฮะสำหรับแนวทางการปั้น stat ของตัวละคร MC ก็จะเป็นประมาณนี้ เราเน้นไปที่ค่าความเร็วต่ำๆนะฮะ 145 ขึ้นไปไว้ใช้ตัวของ relic ประดับจักรวาลเนาะ 115 ขึ้นไปใครเร็วกว่านี้ได้ยิ่งดีนะฮะเอฟเฟกต์ทำเวลาเอาจริงแล้วเยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้ ตามๆเนี่ยผมเชียร์ฮะควรจะมากกว่า 200 ขึ้นไป ใคร 250 ได้ดี ใคร 300 ได้โหดมากๆต่ำๆเนี่ยผมเชียร์ 200บวกขึ้นไปจะโอเคกับตัว MC นะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เนาะและก็ต่อไปเราอยู่กันที่หัวข้อสุดท้ายกันนะฮะก็คือแนวทางการจัดทีมกับตัว MC ประสานเนาะผมก็หายึดตามนี้เลย MC ประสาน 1 ตัวฮะจับคู่กับตัวของลวนเหมยจะเหมาะมากใครที่มีตัวของลวนเหมยนะฮะดีมากก็เอาคู่เลย MC 1ฮะลวนเหมย 1 อีก 2 ตัวละครเป็นตัวละครอะไรก็ได้ขอแค่เราเนี่ยปั้นเบรกมาเป็นสายเบรกเบรกสู้ได้ อันนี้ถือว่าแรงหมดเลย ตัวละครเอาชีวิตรอดการตายผมเชียร์ฮะ number one best in slot ฮะก็คือลุงกาลาเกอร์ เพราะว่าลุงแกฮะเป็นตัว healer หรือตัวการตายณตอนนี้ฮะที่เล่นเป็นสายเบรกอยู่แล้ว คืออัดค่าเบรกอยู่แล้ว heal แดงตามเบรกอยู่แล้วพอแล้วเราจะ heal ในทีมนี้ได้แรงมากๆฮะแล้วก็ลุงเนี่ยช่วยแถม damage ช่วยเบรกหมู่ได้เรียกได้ว่าเบรกทีนึงก็ขึ้นแสนนะฮะเราจะมีตัวละคร damage เพิ่มขึ้นอีกตัวละครเพราะฉะนั้นลุงเนี่ยเหมาะมากๆเนาะก็ใส่เป็น3คนเลย ตัวละครด้านหน้าอีกตัวผมมองว่าเป็น free slot ฮะเปลี่ยนได้ค่อนข้างเยอะฮะใครที่อยากได้เสี่ยวอี้ปั้นเสี่ยวอี้มาใช้เสี่ยวอี้ก็ได้มอนแพ้ควอนตัมเนาะหรือว่าใครที่ปั้นวูฟฮะเป็นซีวูฟสายเบรกมา อันนี้ก็เล่นได้เช่นเดียวกันฮะหรือว่าใครที่ปั้นตัวของกายภาพเนาะเป็นทางด้านของสู้ช้างที่เป็นสู้ช้างสายเบรกอันนี้ก็เล่นได้เช่นเดียวกันก็ยึดไปเลยฮะ3ตัวละครหน้าตรงนี้ตัวหลังก็คือเปลี่ยนได้ตามใจชอบ ยิ่งใครฮะรอตัวละครในอนาคตอย่างพี่บูทฮิลอันนี้เนี่ยแทนตำแหน่งเสี่ยวอี้ได้เลย หรือว่าเป็นตัวของน้องไฟฟลายหรือไฟไฟเนี่ยหรือว่าแซมเนี่ยก็แทนตำแหน่งนี้ได้เช่นเดียวกันใครรอทีมอนาคตประมาณนี้ปั้น3คนนี้เตรียมเอาไว้เล่นได้เลยนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์ตัวของ MC พาดใหม่ MC ประสานทั้งหมดเลยในคลิปนี้ในช่วงท้ายฮะเราจะมาคุยสรุปกันว่าสุดท้ายแล้ว ตัวของ MC เนี่ยน่าปั้นมากน้อยแค่ไหนฮะส่วนตัวผมมองว่าน่าปั้นมากเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นตัวละครฟรีด้วย แล้วก็ปั้นได้ค่อนข้างง่ายฮะเราเน้นแค่2ค่า เน้น speed เยอะๆ เน้นค่า break effect เยอะๆ เท่านี้เองฮะเราสามารถทำได้ขึ้นหลักแสนแล้วแบบสบายๆ แล้วก็ break monster ได้นานด้วย แล้วลุมกระทืบมอนได้แบบรัวๆเลย ยิ่งใครฮะพอจะมีตัวของลวนเหมยนะฮะเราใช้ 5 ดาวแค่ตัวของลวนเหมยแค่ตัวเดียวฮะที่เหลืออีก 3 ตัวละครใช้ตัวฟรีใช้ตัว 4 ดาวอย่างลุงกาลาเกอร์ น้องเซอี้หรือว่าสู้ช้างฮะก็คือสามารถเล่นได้แล้วทีมนี้คือโหดมากแล้วก็ปั้นง่ายด้วยทุกคนในปาร์ตี้ปั้นแค่ค่า break effect มาแล้วก็ปั้นเลเวลมาแล้วก็ปั้น speed มาเท่านี้คือเล่นได้แล้ว skill อัพแค่ของ MC อย่างเดียวก็ได้ฮะ skill ตัวละครอื่นๆเนี่ยอย่างผมเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่อัพตัวของ skill เสี่ยวอี้เหมือนกันก็เล่นได้เบรกทีนึงก็ขึ้นแสนกว่าก็แรงอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมมองว่าเป็นทีมที่ปั้นได้ค่อนข้างง่ายแถมมีอนาคตด้วยอนาคตเนี่ยใครที่ตั้งใจฮะจะเปิดตัวละคร5ดาวอย่างพี่บุญฮิวอย่างแซมน้องไฟไฟแบบนี้ผมบอกว่าทีมนี้เนี่ยเราสามารถปั้นลอยเลยลุงการาเกอร์ MC แล้วก็เหมยเนี่ยปั้นลอยเลยใช้ได้ยาวๆอย่างแน่นอนฮะแล้วก็แอบบอกอีกนึงตัวละคร5ดาวพวกนั้นเนี่ยไม่มีปัญหากับการเบรกด้วยเพราะพวกเขาเนี่ยสามารถแปะจุดอ่อนธาตุของตัวเองได้เราก็แค่ปั้นรอตามนี้เล่นได้สบายๆเล่นยาวๆแถมปั้นไม่ยากด้วยส่วนตัวค่อนข้างเชียร์ให้ปั้นให้ MC ตัวนี้เก่งมากๆเลยเนาะสุดท้ายใครคิดเห็นยังไงก็มาแชร์มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันหรือว่าใครเนี่ยอยากจะถามอะไรก็เข้ามาถามกันได้เช่นเดียวกันสุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดกันในช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย